สวัสดีค่ะชาว Hello Rawai ทุกท่าน วันนี้ฟังต้องขอต้อนรับเข้าสู่เดือนแห่งความรัก ขอให้เป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆ ทั้งตัวเองและครอบครัวของ FC รายการทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้ค่ะ ท่านนายกอรุณโสรสนายกเทศมนตรีตำบลราไวย์พามาร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ plus one เพิ่มจำนวนครั้ง เพิ่มโลหิต เพิ่มชีวิต เพื่อเป็นการร่วมมือกันระหว่างเทศบาลตำบลราไวย์สโมสรโรตารี่ทั้ง 9 ในจังหวัดภูเก็ตสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตและจิตอาสากริปไอทีไปฟังเสียงท่านนายกอรุณกันค่ะ Hello guys, welcome to Hello Rawai today with me Fang Tamunwan. Welcome to the month of love. Mr. Mayor of Rawai Municipality would like to invite you to blood donation in campaign. Plus one, increase the number of time, increase blood and increase life. With its cooperation with Rawai Municipality, nine Rotaries in Phuket and Red Cross Office in Phuket.
ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้ทาง สโมสรโรตารี่ 9 สโมสรในจังหวัดภูเก็ต เทศบาลตำบลราไวย์ สภากาชาดไทยนะครับ แล้วก็จิตอาสากริปอิด ร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะรับบริจาคโลหิต ซึ่งขณะนี้เราก็ทราบว่า เราต้องการที่จะนำโลหิตนี้ไปช่วยเหลือนะครับ พี่น้องประชาชนที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล บางครั้งเนี่ยนะครับโลหิตเราไม่เพียงพอในการให้บริการพี่น้องประชาชนที่ต้องการเลือดนะครับ วันนี้เราก็มีความตั้งใจนะครับ ความหวังว่าเราจะเปิดรับบริจาค ทุกๆ 3 เดือนนะครับ เพื่อที่จะนำเลือดเหล่านี้ไปให้สภากาชาดไทย เพื่อจะนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งเราก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยเลือดก็ขาดนะครับ เราต้องขอรับบริจาคต้องวิ่งหาเลือดบางกรุ๊ปแต่วันนี้เราให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของการรับบริจาคเลือด เพื่อจะนำเลือดนี้ไปเก็บไว้สต็อกเอาไว้สำรองไว้เพื่อที่จะช่วยเหลือ ในยามจำเป็นในยามฉุกเฉินนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่พี่น้องประชาชนนั้นจะได้มาบริจาคเลือดนะครับ ที่วัดสว่างอารมณ์ เราจะรับบริจาคทุกๆ 3 เดือนนะครับ ซึ่งก็สภากาชาดไทยก็จะนำเจ้าหน้าที่นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือมา รับบริการรับบริจาคเลือด ซึ่งก็ถือว่าวันนี้เราได้รับความ สนใจแล้วก็ พี่น้องประชาชนเนี่ยมาบริจาคเลือดกันเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งเราทำมา เป็นระยะเวลาต่อเนื่องจนถึงวันนี้แล้วก็ทำต่อๆไปนะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับมาร่วมกันบริจาคเลือดนะครับที่วัดสว่างอารมณ์ทุกๆ3เดือนนะครับเราจะเจอกันที่นี่นะครับที่วันนี้ ทางวัดสว่างอารมณ์นะครับโดยท่านเจ้าอาวาสท่านพระครู สุนทรกิยานุกูลนะครับก็อำนวยความสะดวกนะครับสถานที่อย่างนี้นะครับซึ่งเป็นศาลา แห่งนี้นะครับแล้วก็เราก็จะเริ่มรับบริจาคนะครับตั้งแต่เวลา 10.00 น.จนถึง 15.00 น.นะครับของวันนี้นะครับแล้วคนที่มา บริจาคเลือดนะครับทางสโมสรกิฟอิตแล้วก็สโมสรโรลี่9สโมสรก็มีน้ำใจนะครับ ใครที่มาบริจาคเลือดเนี่ยก็จะรับข้าวสารไป1ถุงนะครับเพื่อนำกลับไปที่บ้านด้วยนะครับวันนี้ก็รู้สึกทุกคนมีความสุขนะครับที่เห็นพี่น้องประชาชนนั้นมาร่วมบริจาคเลือดผมว่าทุกคนนะครับอยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับแล้วเราก็มีหลากหลายช่องทางแต่นี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ในยามที่จำเป็นยามเร่งด่วนครับ
Mr. Arun Sorot, Mayor of Rawai Municipality, said 9 Rotaries, Red Cross Office, Clip IT, and Rawai Municipality cooperate together to have blood donation campaign in every 3 months at Sawang Arom Temple. He also invite you to have blood donate at 9 a.m. to 3 p.m. at Sawang Arom Temple by Red Cross staff taking care of you. โดยทางเทศบาลตำบล Rawai ได้ตั้งเป้าหมายมีผู้เข้าร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 100 คน ซึ่งมีประชาชนและผู้สนใจร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 90 คน และมี 56 คนที่สามารถบริจาคโลหิตในครั้งนี้ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Hello Rawai ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ Rawai Municipality set the target 100 blood donors and have interested person 90 person and can blood donate 96 person. Today, Hello Rawai have to say thank you and see you next time.